นี่ขาพี่น้องขา ได้รุ่นได้รุ่นนะ เอามาเอาดอกนี้ก่อนพี่น้อง โอ้ มันมันมันพี่น้องมันมัน ดอกนั้นพี่น้อง โอ้ อืม โอ้อ่อนอยู่พี่น้อง อ่อนอยู่จ้ะเดี๋ยวไปเอาดอกนั้นมาใส่นำกันเนาะ อ่อนๆพี่น้องอ่อนๆอืมมันพี่น้องเลย นั่นอุ้ยทันพอดีเลยพี่น้อง ยังอ่อนอยู่เนาะจ้ะ ยังอ่อนๆอยู่พี่น้องโอ้มันมันได้แล้วมันอีกแล้ว สองดอก งามๆพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้สองดอกนี่งามคัก สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้เข้ากล้องโดนแล้วพี่น้อง <laughs> ข้าไปหาเอ่อเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำเนาะพี่น้องก็คืองานลอยกระทงออกพรรษาติดกันพี่น้องเตรียมงาน แล้วก็มื้อวานก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวอยู่ในชมในวังเนาะพี่น้องก็ เลยแบบว่าช่วงงานติดต่อกันหลายนะพี่น้องก็เป็น อ่าเป็นเขาเอิ้นว่าหยังอะ เป็นความรู้สึกที่ดีอะพี่น้องเพราะว่าเราได้เป็นแขกรับเชิญของพี่คนไทยเราเฮ็ดงานอยู่ในวังเราไปเป็นเราไปเป็นแขกเพิ่นแล้วก็ไปถ่ายรูปลงในหน้าเฟซของวัง เป็นการโฆษณาการท่องเที่ยวของทางในวังเพิ่นในวังช่วงส่วนที่เราไปก็บ่ได้เป็น อ่าส่วนของพระราชินีอยู่พี่น้องแต่เป็นวังของเพิ่นจัดงานเนาะจ้ะก็เพิ่นก็เปิดโอกาสให้ประชาชนเข้าไปปกติสิเสียบัตรเข้าพี่น้องเพราะว่ามื้อนั้นเราไปเป็นแขกเพิ่นก็เลยเข้าฟรีพี่น้อง เข้าป่าเลาะหาเบิ่งเห็ดพี่น้องมื้อนี้วันหยุด เบิ่งสีใบไม้เด้อพี่น้องใบไม้บ่มีแล้วโลนเบิดแล้วแต่ว่าย่างเข้ามาเห็นแล้วดอกหนึ่งแล้วมานี่พี่น้อง ตัดขาแล้วอย่างดีวานสิบ่มาก็เลยโอวานสิบ่มี ตัดขาได้ดอกหนึ่งอ่อนๆมันหนาวไหมพี่น้องวานสิบ่มีเห็ด รอเข้ามาเห็นเสยเดี๋ยวไปรอเบิ่งเพียอะไรจะแกงหน่อยๆพี่น้องเดี๋ยวตามไปเบิ่งกันเลยจ้ะ มีเห็ดเสยเด้อพี่น้องขนาดหนาวๆสิมันมันมันจีมันพี่น้อง แต่อันที่สิบ่ใหญ่ดอกจังซี่ เห็นบ่โอ้โอ้ตาย นี่นี่เห็นบ่พี่น้อง ดอกน้อยๆตะปูตะปิออกมาเสยไหม โอ้ยถมไว้ซะบ่เอามัน เลยเป็นเบี้ยแต่ว่า นี่เห็นดอกของข้างกันพี่น้อง เห็นไหมมันสิบ่มีเห็ดมีเสยพี่น้อง เอ้ามันนอนติดจับถึงยังนี่โอ้ย โอ้มันเป็นลาวพี่น้องเดี๋ยวสิปาดเบิ่งขามันเอาเนาะ เออมีเห็ดรอบหน้าหนาวพี่น้องเอ้ย รอบหนาวแล้วเด้ <laughs> เห็ดจนสิแข็ง ฮะปาดเบิ่งพี่น้องไปได้แกงจ้ะ ว่าแต่มันสิบ่มีเห็ดมันหนาวแล้วนะพี่น้อง มีเสย อืม ปาดห้อยแม่งถ้ากินเดี๋ยวจักหน่อยก่อน โอ้ บ้านสิบ่มีไหม หนาวบ่ได้เข้าป่ามาตั้งโดนแล้วเด้อพี่น้องโดนหลายอาทิตย์แล้ว เนาะ ก็เดี๋ยวมื้อใดว่างก็สิไปเลาะเบิ่งป่าสนจักหน่อยเนาะเพียมันบางเที่ยป่าสนมันก็ออก ออกสุดท้ายหมู่นะพี่น้อง ขามันมันกินเด้อพี่น้องก็คันได้ขากินก็ขออนุญาตปาดออกเด้ออย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้ออืมมันเป็นราแล้วเห็นบ่พี่น้องมันหนาวเห็ดถ้าเริ่มหนาวมันสิเริ่มเป็นราเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ปาดออกไปเลยเนาะจ้ะเฮาก็บ่กินดอกเนาะเสียราเนาะกินแต่เห็ดพอพี่น้อง <laughs> เสียราเอาไว้ป่านี่ล่ะให้มันเป็นเสียเห็ดต่ออืมเอาได้อย่างละนิดละหน่อยตื่มกันตลอดพี่น้องเนาะเอาไปตื่มกันไปเลาะเบิ่งพี่น้องพี่ได้แกงน้อยๆเนาะโอ้พี่น้องสองดอกพี่น้องโอ้ยว่ามันหนาวมันสิบ่มีเห็ดมีเสยพี่น้องเด้อไปเด้อมีดอกหนึ่งพุ่นดอกหนึ่งพี่น้องพอหักเดี๋ยวมันแก่มันแก่แล้วเดี๋ยวมาเบิ่งกันพี่น้องโอ้ยขาบ่ได้พี่น้องงัดเอาขามันก่อนช่วงนี้ก็คือโอ้ขาอยู่เลิกอยู่ก็คือช่วงเห็ดสิเบิดนี่มันสิแซ่บพี่น้องเด้เราต้องเอา <laughs> ช่วงหน้าร้อนว่าหั่นเห็ดหลายอยู่เลือกได้โอ้เข้าแล้วพี่น้องเดี๋ยวปาดเบิ่งเนาะปาดออกจักหน่อยห้อยแมงกินพี่น้องหนาวเด้อพี่น้อง <laughs> บ่ได้เอาบ่ได้เอาหมวกลงมานำว่าสิบ่มีเห็ดก็เลยบ่ได้เตรียมของเป็นราแล้วจ้ะนี่เป็นราก็ได้ขาเป็นบางส่วนพี่น้องเอาเก็บได้ขาเป็นบางส่วนเนาะดอกนี้คือสิเฒ่าแล้วพี่น้องมันเหลืองละเห็นเป็นแนวปีหน้าพี่น้องเข้ามาเก็บอีกเนาะพกไว้มันเป็นเสียอีกพี่น้องสิแม่นบ่พี่น้องมาลุ้นกันเด้อแม่นอยู่เด้อพี่น้องนี่แม่นอยู่จ้ะนี่อ๋อได้อยู่ตัวละพี่น้องโอ้ปลานี่ออกเรื่อยๆอยู่เลยนี่อ่ะตัดขามันลงก่อนพี่น้องเย็นมือพี่น้องเลยอันใดเป็นเป็นราเฮาก็ปาดออกเนาะพี่น้องเนาะเป็นราก็สิขออนุญาตปาดเบิดหลายเด้อพี่น้องเด้อนี่เอาไปแล้วเฮากินบ่ได้เนาะปาดนี่มันเป็นเสียพี่น้องเนาะอืมพอได้ตื่มกันแล้วพี่น้องส่งสีมันหมานพี่น้องดอกนี่บักงามเลยบักงามเลยบ่คิดว่าสิมีเนาะพี่น้องอื้อดอกบักงามเลยจ้ะนี่คือใบไม้โลนแล้วเด้พี่น้องใบไม้โลนเบิดแล้วเนาะจ้ะหน้าฤดูใบไม้ร่วงแต่ก็พอมีเห็ดให้เก็บพี่น้องได้อยู่พี่น้องได้อยู่อืมเดี๋ยวปาดขาก่อนจ้ะก็สิปาดออกหลายเติบเนาะพี่น้องเอานอนเอาคือติดดีแท้ปาดออกสิหลายเติบนั่นน่ะเนาะอืม อืม ดอกงามอยู่ดอกพี่น้อง เก็บมันแก่ คันเฮาซุมเห็ดที่เก็บไปบางเที่ยก็เอาไปวัดเอาไปสู่แม่ขาวเพิ่นแกงเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าสินัดกันมาบวชชีพราหมณ์อีกหลังปีใหม่พี่น้อง อ่ะไปต่อพี่น้องเพื่อได้จะแกงจ้ะ พี่น้องดอกนึงดอกมันดำจ้ะ เป็นจั่งใดดอกนี้พี่น้อง อืมได้อยู่ดอกพี่น้องได้ครึ่งนึง อ่ะมาปาดเบิ่งกันพี่น้อง ช่วงเห็ดสิเบิดเนาะพี่น้องเนาะ มันหนาวแล้ว แต่ว่าหนาวแล้วก็ ก็บ่ได้ว่าซะเบิดซะเที่ยเด้อพี่น้องเดี๋ยวก็ มีอัน หยังก็ เห็ดนางรมเข้ามาพี่น้อง อืมปาดหอยแมงกินจักหน่อยจักหน่อยก็หลังคริสต์มาสนี่ก็เห็ดนางรมแล้วพี่น้องเฮาเดี๋ยวไปหาอะไรเก็บเห็ดนางรมเนาะ ตอนนี้ก็เห็ดเผิงรอบ สุดท้ายก็ว่าได้แล้วพี่น้องเบิ่งส่ง ก็ไปเบิ่งป่าสนจักสิมีบ่มีเนาะอืมได้อยู่พี่น้องเติมกันไป รุ่นดอกนี้พี่น้องเป็นแนวใด เป็นแนวใดพี่น้องตะคือบ่นี่ อาจจะได้อยู่แล้วพี่น้องแข็งๆอยู่ ช่วงสีอ่อนๆอยู่แล้วพี่น้องนั่น เดี๋ยวปาดขาเบิ่งเนาะจ้ะ เดี๋ยวมองละดอกสองดอกพี่น้องเพราะมันเห็ดที่ใกล้สิเบิดแล้วเนาะ ส่งสิมีไปเรื่อยๆแล้วพี่น้องเดี๋ยวเลาะเบิ่งเรื่อยๆเนาะจ้ะ เดี๋ยวเลาะเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง กะขามันเป็นล่าเนาะพี่น้องเห็นบ่ ขามันเป็นล่าเนาะจ้ะ กะนี่ ปาดออกหมดเลยเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อมันเป็นล่าเนาะ นะพยายามตัดน้อยที่สุดแล้วพี่น้องอันใดเฮาบ่ดีเฮาก็ต้องปาดออกเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเบิ่งกันจ้ะพี่น้องต่อเนาะ นี่เลยแล้วล่ะพี่น้องเดี๋ยวบักนี้เนาะจ้ะ เห็นเลย สีนิ่มๆไปครึ่งนึงแล้ว เดี๋ยวลองเบิ่งพี่น้อง สีนิ่มๆพี่น้อง โอ้เฒ่าแล้วล่ะพี่น้อง มันเป็นเสียเนาะจ้ะเนาะ มันเป็นเสียพี่น้อง อืม มันเป็นเสียต่อไปจ้ะ โอ้พี่น้องไอ้สองดอกนี่งามคักเลย มีดอกนึงพี่น้องเอาสิมาลุ้นสองดอกนี่พี่น้องเฮา สิลุ้นสองดอกนี่พี่น้อง ดอกนี้โอ้บักงามเด้อพี่น้องดอกนี้ ดอกงามดอกงามพี่น้อง ต้องแข็งแข็งอยู่พี่น้องโอ้ได้ลุ้นแล้วพี่น้องเอ้ย ขาพี่น้องขา ได้ลุ้นได้ลุ้นนะ เอามาเอาดอกนี้ก่อนพี่น้อง โอ้ มันมันมันพี่น้องมันมัน ดอกนี้พี่น้อง โอ้ อืม โอ้อ่อนอยู่พี่น้อง อ่อนอยู่จ้ะเดี๋ยวไปเอาดอกนั้นมาใส่นำกันเนาะ อ่อนๆพี่น้องอ่อนๆอืมมานพี่น้องเลย นั่นอุ้ยทันพอดีเลยพี่น้อง ยังอ่อนอยู่เนาะจ้ะ ยังอ่อนๆอยู่พี่น้องโอ้มันมันได้แล้วมันอีกแล้ว สองดอก งามๆพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้สองดอกนี่งามคัก ปาดขาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ขาดีอยู่พี่น้อง เอาบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะคันคันขามันดีเพราะมันแข็ง มันเป็นไม้มันก็ปาดออกเนาะ ขาดีอยู่พี่น้องขาดีอยู่ บ่เสียหลายเนาะจ้ะ โอ้ กำลังงามๆเลยพี่น้อง มาทันพอดีเนาะ บ่ทันได้แก่ แต่ว่าอันอันใดอยู่ใต้ดินอันใดบางอันมันเกิดอยู่บางถืกไม้มันก็ เป็นกระดานเป็นแข็งๆเฮาก็ปาดออกเนาะพี่น้องเนาะ แต่นี่ก็ ขาดีอยู่พี่น้องบ่เสียหลายเนาะจ้ะ บ่เสียหลาย โอ้ สองดอกนี่งามพี่น้อง บักงามเลยพุ่นน่ะ มันๆพี่น้อง เจออีกแล้วดอกหนึ่งพี่น้อง พอได้อยู่น้องพี่น้องกันซ่าอีกมือนึงก็คือไปแล้ว เกือบเหลืองแล้วพี่น้องอ่ะไปปาดเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ขาก็สิได้อยู่พี่น้องเออ ขาดีอยู่จ้ะ ขาดีอยู่แต่ว่าดอกเฮาจังไปเบิ่งเอา คันบ่ได้เฮาก็เลาะออกออกออก คันบ่ได้เฮาก็เลาะออกข้างล่างนี่ออกเนาะพี่น้องก็กินข้างเทิงได้ อ่ะดอกนี้ก็งามอยู่พี่น้อง มืดมืดเด้อพี่น้องเด้อจักบ่รู้ว่าฝนสิตกบ่ อืม ดอกนี้ทรงสิเป็นราพี่น้อง บ่เอา เอาไว้จ้ะ จ้ะพี่น้องก็อ่ามันเบิดสิเบิดหน้ามันแล้วเนาะจ้ะก็มีอยู่เป็นห่างๆพี่น้องหมองละดอกสองดอกนะจ้ะพอได้ก็ได้แกงน้อยนึงนั่นแหละพี่น้องจ้ะแต่ว่าเดี๋ยวอ่าอีกหยุดหยุดเท่าหน้าเดี๋ยวว่าสิไปเบิ่งป่าสนเนาะพี่น้องเพราะว่า ป่าสนเอ่อมันชื้นบางเที่ยมันเย็นแต่มันก็ออกเนาะพี่น้องเนาะเพื่อได้อีกจักรอบเนาะพี่น้องจ้ะจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ได้ด้วยจ้าจากช่องคนไทยในเดนมาร์กและเดนมาร์กสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีจ้า